วันนี้ก็ตั้งใจ จำศีลภาวนาเช่นเคยญาติโยมเฮา ชาววัดมหาวารี บ่สิ้นจากการประพฤติปฏิบัติแม้นจะออกพรรษาก็ตาม บุญก็ทำไปในส่วนให้ทาน ส่วนการประพฤติปฏิบัติก็ประพฤติปฏิบัติไป อันนี้ก็คือเป็นสาระ วันนี้เป็นวันพระวันเจ้า พวกเราก็ให้เป็น เป็นพระเป็นเจ้าเหมือนกัน ไม่ต้องทำพิธีกรรมเข้ามาบวชเท่านั้น จะเป็นพระได้ก็เป็นได้ด้วยจิตด้วยใจ เอากายมาประพฤติศีลก็เป็นพระได้แล้ว พระโสดาบันพระสกทาพระอะไรก็ตาม ชื่อว่าพระนี่เป็นความดีความประเสริฐทั้งหมด โยมเป็นพระก็ประเสริฐแบบโยมครับนี่ สงบระงับเย็นใจเย็นกายสบาย เป็นพ่อเป็นแม่ของลูกของหลานก็มีความสุขความสบายใจแก่ลูกแก่หลาน ถ้าลูกหลานก็เป็นพระขึ้นมาน้อยๆขึ้นมาแต่ละวันพระวันนี้จะไม่โกรธไม่ด่าไม่สาปไม่แช่งกัน ก็มีความสุขขึ้นมาขึ้นมานี่แหละ พระก็คือความ ห่างไกลจากทุกข์ถ้าเป็นพระจริงๆก็ดับทุกข์ได้ นะ นรกนรกเนี่ยมันก็อยู่ในชีวิตจิตใจเราอยู่ในครอบครัวเราอยู่ในการงานเรานั่นแหละนะ นั่นก็คือว่าความดีของเรามันน้อย ต้องเพิ่มความดีเข้าไปอีกวันละนิดวันละนิด นะให้มันมากให้มันพอกมันพูนขึ้นไป ความดีทั้งด้านความสงบนั่นแหละมันแก้ความทุกข์ นะความร้อน มันเป็นทุกข์ร้อนกายร้อน ใจเรามันก็ออกมาทางด้านวาจานี่นะบุคคลอื่นถ้าถ้าอยู่ใกล้เคียงกันก็ตกเหมือนกันอีกทำไมหลายปีมาไม่เปลี่ยนแปลงคนนี้ ยิ่งเป็นเจ้านายยิ่งเป็นเจ้าเป็นนายเขาเนี่ย ยิ่งไม่สงบยิ่งไม่เย็นเขานี่นะทำให้การงานเสียตลอด นะคนก็มาอยากทำงานร่วม พอทำแล้วไม่เป็นสุข นะไปแล้วไปเห็นแล้วมันเป็นทุกข์ไปสัมผัสแล้วมันเป็นทุกข์ มันไม่มีสมาธิมันไม่มีความสงบเย็นใจ นะ คิดอะไรก็ไม่ออกไม่รู้ว่าเป็นอะไรสับสนวุ่นวายหมดนี่นะนี่อารมณ์ตัวนี้ นะ คนมันก็ตกอยู่อย่างนั้นเนี่ย จิตมันตกกับอารมณ์อารมณ์มันครอบมันงำมันไม่เคย พวกเราทั้งหลายเนี่ยนะไม่เคยที่จะสำระจิตสำระใจมันห่างจากวัดมากนะ จิตใจ อยู่ในสภาพเรานั้นเขานี่อารมณ์เหล่านั้นเขานี่มันเป็นวัดมันเป็นเวรอยู่ตลอดมันครอบมันงำ ไม่อยากโกรธมันก็โกรธนะ นะทำงานดีๆแทนที่จะสบายแต่มันก็ไม่มีความสุข กลับมาบ้านอีกก็พกอารมณ์เหล่านั้นมาคราวนี้นะ ก็ ทำให้คนใกล้คนใกล้เคียงข้างเคียง รู้สึกร้อนเล่าเหมือนกันทั้งหมด จะเอาอะไรมาดับจะเอาอะไรมาแก้นะ มันแก้ไม่ได้ดอกบางอย่าง ดูหนังฟังเพลงมันก็ไม่เป็นสุขมันก็เป็นทุกข์อยู่ในการดูการเห็นอยู่นั่นแหละ ทางในมันตกทางในมันออกไม่ได้มันหาทางออกไม่ได้มันไม่เจอทางออก นะถ้าพูดถึงศีลถึงธรรมถึงสมาธิปัญญาของงมงายของล้าสมัย นะ แต่แสดงว่าถ้าจิตใจมันตกอยู่อย่างนั้นนะมันเป็นทุกข์มันเป็นร้อนมัน ทำให้อารมณ์สับสนวุ่นวายอย่างนั้นแสดงว่าตรงนั้นไหมทันสมัย ตรงนั้นควรที่จะเดินไปตามสมัยอย่างนั้นไหม นี่ก็ลองถามจิตใจดู นี่แหละญาติโยมเราทั้งหลายเนี่ยสมัยอย่างนั้นเนี่ยสมัยมันเป็นทุกข์สมัยที่มัน ไม่มีความสุขเลยจะพา เราจะเดินไปตามสมัยอย่างนั้นไหมเราจะเอาสมัยอย่างนั้นไหม เออนี่ นะถ้ามองที่ทันสมัยจริงๆแล้วก็มองมาทางพระศาสดา มองมาศาสนาลองดูนะถ้าไม่เชื่อโอ้สมัย สมัยปัจจุบันนี่เนี่ยเศรษฐกิจไม่ดีแต่มันก็ไม่วุ่นวาย นะ สมัยที่มันยากนะไม่มีการใช้การสอยให้เต็มที่เต็มทางที่เราล้นตีนล้นมือที่จะ เหลือเฟือในการใช้การกินนั่นนะ นะแทนที่จะเป็นทุกข์แต่สมัยตัวนี้มันก็ทันสมัยนี่นะมันทันสมัยที่จะเป็นปกติอยู่ นะมีความสุขยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่ พูดจาพาทีนี่แม้ช่างไพเราะ พูดแล้วช่างไม่เสียดไม่สีกันพูดแล้วไม่ข่มเหงทั้งด้านวาจากันเลยทั้ง กายเป็นต้นออกทั้งด้านกายก็เป็นผู้เรียบร้อย อ่อมน้อมถ่อมตนนะ ในฐานะที่เป็นมิตรทั้งหมดเลยทำการทำงานอะไรก็ตามเนี่ย นี่นี่นะ อันนี้ทันอันนี้ทันสมัยนี่นี่ที่จริงอันนี้สมัยที่ที่ทันควรที่จะเดินตามสมัยอย่างนี้เนี่ย นี่แหละ เรียกว่าไม่ตกร่องอยู่ใน เหตุการณ์ที่มันเป็นอยู่ตลอดวันเวลาสมัยตรงนี้ก็ควรที่จะพัฒนาให้มันทันสมัยไม่ควรปรามาสไม่ควร เหยียบย่ำ ทางเดินของพระศาสนาคำสอนของพระศาสนาเพราะชีวิตของเราถ้ามันขาดศาสนาไปแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นเนี่ยมันเป็นพระยากมันเป็นพระไม่ได้ นึกว่ามาถั่วแถหัวโรนมาห่มเหลืองถึงจะเป็นพระที่จริงนี่ การทำงานการอยู่ในอาชีพต่างๆก็เป็นพระได้มันเป็นทางจิตมันเป็นทางใจ นี่นะมันสงบอ่านั่นนะมันเป็นพระอินทร์ก็ได้มันเป็นพระพรหมก็ได้ ถ้าจิตใจมันเป็นอย่างนั้นนะพระอินทร์พระพรหมเขาก็ใจดีนี่เนี่ย นะมันเป็นอย่างนั้นนะ อันนี้เราก็เอานะนำมาพินิจพิจารณานะคราวนี้นะมันก่อฤทธิ์ก่อเดชได้หมดถ้ามันเป็นพระอินทร์พระพรหมมันสามารถทำงานไม่หยุดหย่อนไม่เหนื่อยไม่ล้าไม่ท้อแท้ใจท้อแท้กายนะชิ้นงานก็ออกมาไม่หลงไม่ลืมคราวนี้จดบัญสมบัญชีอะไรก็ตามทั้งหมด นี่แหละมันบันดาลให้เรียบร้อยดีเมื่อมันเรียบร้อยดีมันก็ไม่มีความกังวลไม่มีความวุ่นวายคราวนี้มันเป็นอย่างนั้น กลับมาบ้านก็ไม่ต้องไปคิดอ่านอะไรมากกินก็กิน อาหารที่รสชาติดีอร่อยอร่อยนอนก็นอนหลับดี นี่แหละไม่กังวลไม่วุ่นวาย นี่สมัยอย่างนี้ทำไมไม่พากันเดินสมัยสมัยแบบนี้ทำไมไม่พากัน คิดพิจารณาคราวนี้นะจะไปตกสมัยได้ยังไงพระธรรมคำสอนนี่นะ เป็นที่ทันสมัยทั้งหมดนั่นแหละโรคภัยไข้เจ็บจะเกิดท่านก็บอกให้แล้วคราวนี้ให้กินดีๆนะ อย่าไปกินหวานอย่าไปกินมันมากนะเห็นไหมไม่ทันสมัยหรือ ทำไมวิวัฒนาการสมัยใหม่ถึงได้เดินเอาสมัยเก่านี่มาเป็นหลักการมาเป็นการเดินของ การสอนการเรียนกัน ลองพินิจพิจารณาต้นเขา เงามนมันก็มาจากความฉลาดนั่นเองนั่นความสงบความรู้เหตุให้เกิดทุกข์สงบจากทุกข์นะไม่เป็น รั่วไหลไปหาทุกข์มันก็ทันสมัยแล้วค่ะนี่ทำการทำงานมาก็ ไม่อยากให้มันเป็นทุกข์นั่นนะแต่มันก็เป็นทุกข์พอเราคิดไม่ถูก นะมันไม่เลือกชั้นวรรณะว่างานชั้นสูงนะชั้นต่ำนะว่ามันจริงมันมันตกได้หมดทั้งหมด ถ้าความสงบเรียบร้อยไม่เกิดขึ้นไม่เป็นพระเป็นเจ้า ไม่รู้จักวันพระวันเจ้า ไม่ทำท่าเป็นพระเป็นเจ้าแต่ละเจ็ดวันเจ็ดมันเจ็ดวันนะมันเป็นไม่ได้ก็ทำท่าทำทางให้มันเป็นก็ได้ นะลอกเรียนแบบพระก็ได้ เนี่ยไม่เสียหายพระไม่ได้ใส่อย.ไว้ว่า เออนั่นน่ะนะพวกที่ไม่บวชห้ามมาลอกเลียนแบบเหมือนพระนะไม่ได้ว่านะนั่นนะยังเผื่อแผ่ยังบอกยังให้สมทานให้เป็นพระให้เป็นพระให้เป็นผู้มีศีลเสียนี่ความเป็นจริงนั่นนะเป็นผู้มีสติเป็นผู้มีปัญญาเป็นผู้ระงับ กายสังขารวาจาสังขาร มโนสังขารนั่นนะมันจะเป็นพระตรงนั้นเกิดขึ้นมาได้ มันไม่เป็นบาปมันไม่เป็นกรรม ความเป็นจริงของมันนี่แหละธรรมะคือของทันสมัย นะ สมัยที่เป็นสุขนี่แหละสมัยที่เจริญจิตเจริญใจนี่แหละ นะส่วนจิตใจมันเจริญแล้ววัตถุมันก็เจริญการงานมันก็เจริญนั่นแหละมันไม่คอร์รัปชันมันไม่โกงกินมันไม่มีโทษ นี่แหละ ถ้าทำตัวบทกฎหมายมันจะเป็นอย่างนั้นนะถ้าญาติถ้าโยมก็เรียกว่าเนี่ยมันไม่ อ่ามีการ พิท่องต้องเถียงกันข่าวนี้ในครอบครัวในบ้านในเรือนรู้จักหน้าที่ทำให้มันเรียบร้อย อันไหนไม่เรียบร้อยก็เป็นหน้าที่ อย่าไปขี้แบ้อย่าไปขี้งอนความเป็นจริงของมันนั่นนะ ภรรยาก็รู้จักหน้าที่สามีก็รู้จักหน้าที่ บุตรนั่นนะ ตัวนี้ยากที่สุดนะส่วนมากบุตรจะไม่รู้หน้าที่ส่วนพ่อส่วนแม่ในอุปการะทำหน้าที่จนกระทั่งไม่มีวันที่จะพักที่จะหย่อนมาหาความสุขได้ นะเพราะฉะนั้นก็ทำให้ท่านบ้างนี่นะ อย่างน้อยๆถ้างอมืองอเท้านะรู้จักแต่แบรู้จักแต่แบ นะ นั่นนะไปโรงเรียนก็แบกลับมาบ้านก็แบข่าวนี้ไอ้มือนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะเอาปัจจัยใส่ให้ โถจะเอามาจากที่ไหนความเป็นจริงของมันนั่นนะ นี่เขาอย่าทำให้พ่อแม่นี่ตกระกำลำบากนะ พระมารดามันจะไม่เหลือพระบิดามันจะไม่เหลือนะความเป็นจริงของมันนั่นนะ นะมันเป็นทุกข์มันเป็นค่อยค่ามันเป็นค่อยมันเป็น ค่าของ ค่าทาสบริวารของคนที่ไม่รู้หน้าที่เขาลูกนั่นนะคราวนี้จนกระทั่งกลายเป็นพระมารดาบิดากลายเป็นผู้รับใช้คราวนี้ แน่มันจะเป็นยังไงคราวนี้นี่ สังคมมันจะแตกหมดนั่นแหละคราวนี้นะลูกไม่เป็นลูกนะใส่พ่อใส่แม่ต่างคนรับใช้มันจะเป็นไปได้ไหมนี่แหละมันเป็นบาปมันเป็นกรรมมันส่งผลให้ กายของเราไม่เจริญนั่นนะไม่ประสบผลความสำเร็จทางด้านการทางด้านงานบุญมัน ไม่ส่งบุญมันไม่ค้ำความเป็นจริงมันนี่นะมันไม่มีความดีนี่ความเป็นจริงนั่นนะ แล้วจะให้มันสงบให้มันระงับได้ยังไงคราวนี้นี่แหละมันจึงมีแต่ทุกข์ แล้วก็หาเที่ยวหาเล่นหากินถ้าอยู่เฉยๆอยู่ไม่ได้เพราะมันทุกข์ทุกข์ทางจิตทางใจ พ่อกายนี่ไซ ให้พ่อให้แม่นี่เอาคืนสู่ความ นี่บุญมีคุณไม่ได้เมื่อเฒ่าสแรแก่สรามาแล้วมันเป็นอย่างนั้นเนี่ยความเป็นจริงของมันเนี่ย นะ ถ้าเราได้รู้อย่างนี้ได้นี่แหละความสงบสุขมันจะเกิดขึ้นได้เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานขึ้นมานี่นะ เพื่อให้พ่อให้แม่นี่ได้ สบายได้เบากายเบาจิตขึ้นมา แต่ มันตรงกันข้าม อ่านี่ มันตรงกันข้ามค่ะนี่นะ ยิ่งโตก็ยิ่งทุกข์ยิ่งใหญ่ก็ยิ่งทุกข์ยิ่งโตขึ้นมาก็ใช้มากแบเอามากหลายกว่าเก่าขอมากหลายกว่าเก่าการงานไม่รู้จักทำเลยทีเดียวเลยนะไม่ใช่หน้าที่ หน้าที่คือการเรียนเรียนอย่างเดียวหรือเออนั่นน่ะมันจะไปรอดไหมนั่นน่ะทุนเราเรียนมาจากไหนล่ะคราวนี้นั่น ทั้งตัวก็เป็นหนี้ด้วยพ่อแม่ก็หาไม่ทันก็ยืมหนี้ด้วยคราวนี้มันจะเป็นยังไงบ้างนี่แหละความเป็นจริงของมัน มันทำให้โรคแตกตอนตอนนี้แหละ เนี่ยญาติโยมเรานี่นะ เพราะฉะนั้น การทันสมัยคือการคิดได้สมัยนี้มันจะเป็นทุกข์นะสมัยต่อไปมันจะเป็นทุกข์นะถ้าทำอย่างนี้ถ้าไม่มีอาชีพถ้าไม่มีการงาน นะวาจามันจะไพเราะไหมนี่ ดูซิมรรคมีองค์แปด เนี่ยนะมีสาธิทิสัมมาทิฏฐินี่นะอยากจะมีแต่สุขมีจากการจากงานอย่างเดียวเรียนอย่างเดียวเท่านั้นนะ กามเหล่านี้มันก็เป็นของไม่แน่นอนทั้งหมด ถ้าเราไม่รู้จักทันสมัยนะสมัยที่มันจะก่อให้เกิดทุกข์ เห็นไหมล่ะอืมนะวิทยาศาสตร์ของพระพุทธเจ้าถ้าคืนทำอย่างนี้อนาคตก็ทุกข์แน่นอนนะจนแน่นอนเนี่ยความเป็นจริงนะเรียนแล้วมันก็เท่านั้นเอง นะถ้าเรียนแล้วก็ฉลาดไปด้วยนะอาจรู้เรื่องทุกข์ด้วยเหมือนกันนี่นะ มันต้องแอมพระพุทธศาสนาไปด้วยนะอ่าถือพระพุทธศาสนาไปด้วยเพราะศาสนานี่จะ ไปกระตุกเอาอยู่เรื่อยเลยนั่นนะให้คนรู้ได้ให้คนตื่นได้นะจะไม่หลงไม่ไหลว่าอย่าไปหลงภพอย่าไปหลงชาติ มันเกิดขึ้นมาแล้วมันเป็นอย่างนี้แหละคราวนี้นะชีวิตของเราเนี่ยมันไม่แน่นอนทั้งหมดถ้าทำการทำงานยึดมั่นถือมั่นมันก็เป็นทุกข์อยู่วันยังค่ำนั่นนะถ้า เราเข้าใจในเหตุในผลของพระศาสนาชีวิตจิตใจเราแล้วคราวนี้เรานะทั้งทำทั้งปล่อยทั้งวางอยู่ในนั่นน่ะนี่ นั่นนะมันปล่อยมันวางได้ใจมันก็เป็นเทวดาใจมันก็สงบเป็นพรหมได้ มันจะเป็นอย่างนั้นเนี่ย เพราะนั้นลูกหลานทั้งหลายก็เหมือนกันคราวนี้นะอย่างน้อยอย่างหนุ่มก็ พยายามคิดให้ถูกอย่าเป็นมิจฉาทิฏฐิมาก มันเป็นพระไม่ได้มันชนะตัวตนเองไม่ได้มันอยากจะชนะบุคคลอื่นอยากจะชนะการงานอย่างอื่นอยากจะชนะดินฟ้าอากาศนั่น เป็นพระไม่ได้ตรงนี้นะอยู่ไหนอยู่ไหนก็ตามทั้งหมด มีแต่แพ้กับแพ้ให้ทุกข์ เนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะ เพราะนั้นพระศาสนาจึงวิจัยออกนะแล้วจึงนำสิ่งต่างๆเหล่านี้มาสอนเนี่ยมาบอกให้พวกเราได้อยู่ดีกินดีธรรมะ มันเป็นของเลิศนะเป็นของไม่มีพิษไม่มีภัยโดยเฉพาะพระศาสนานี่แหละหลักแหล่งที่ให้ ความสุขความสบายทั้งปัจจุบันและอนาคต นี่นะปัจจุบันก็เป็นมนุษย์ที่ดีเนี่ยคอยเป็นพระพระที่ไม่บวชนั่นนะโอ้ยกายดีแท้น้อนั่นนะ ลูกใครหลานใครน้อนั่นนะถ้าเป็นคนหนุ่มคน หนาแน่นนี่นะทั้งผู้หญิงผู้ชายน่าเคารพน่านับถือ เข้าไปแล้วก็จิตใจมันเย็นมันสบายนี่นะมันเป็นอย่างนั้นนะถ้ามันเย็นมันเป็นปกติแล้วคราวนี้นั่นนะก็มีสาระมี ยศอยู่ในตัวทั้งหมด ความเป็นจริงของมัน เพราะฉะนั้นจึงว่าหันมาตรงนี้บ้างนะอย่าได้พูดให้ฟังให้ฟังนั่นแหละสื่อต่างๆนั่นแหละพระธรรมคำสอนนี่ไม่ใช่ของล้าสมัยของทันสมัย นั่นนะสมัยที่เป็นมนุษย์ก็เจริญทางกายทางใจมีความสุข สมัยสิ้นจากมนุษย์ไปเห็นไหมล่ะเขานี่จะไม่ทันสมัยได้ยังไงถ้าไปตกอบายภูมิสี่นั่นแหละมันไม่ทันสมัยกับเขา มันปฏิเสธความจริงนั่นนะมันไม่อยากเจริญไปสู่ความจริงนั่นเห็นได้แต่ตาเนื้อเนื้อนี่นะหูเนื้อเนื้อเขานี่นะหูทางในตาทางในไม่เกิดนั่นนะ มันก็ไม่ทันสมัยกับเขาเขานี่นะเขาก็ไม่ไปสมัยที่เจริญนั่นนะ ไม่ได้ใช้ยวดยานพาหนะมากเมื่อออกจากมนุษย์ไปเขานี่นะอืมอืมเขามีทิพย์ให้ใช้ ทันสมัยน้ำมันก็ไม่ได้เติมยานก็ไม่ได้ซื้อ นะมันเกิดเป็นทิพย์นั่นนะรถเรือมันไม่ได้ใช้หรอก นะบ้านก็ไม่ได้สร้างอย่างนี้ดอกไม่ได้ไปกู้หนี้ยืมสินมาสร้างดอกหลายๆชั้นอย่างนั้นเนี่ยนั่นเนี่ย แต่ว่าถ้ารู้จักคุณงามตัวความดีตัวนี้เขาให้รางวัลเลย รางวัลที่ทันสมัย สมัยที่แม้จะล้าสมัยมาเขาก็ไม่ทิ้งเรื่องทาน แม้จะยากจนคนแค้นนะเศรษฐกิจไม่ดีเขาก็ไม่ทิ้งเรื่องทาน เพราะเขา มีปัญญาอย่างนั้นนะเขานี่นะเขามีรู้จัก แผน เขาเรียกว่าแผนที่ในการเดินทางนี่นั่นนะคือความรู้นั่นนะความรู้ยิ่งไปอีกกว่ามนุษย์ไปอีกอ่าอ่ายิ่งกว่ามนุษย์เพราะมนุษย์นี่จะเลิกจากมนุษย์ไปเขาก็รู้ยิ่งไปตรงนั้นเนี่ย นะเขาเตรียมสิ่งต่างๆเรานี่ให้ความสะดวกแก่จิตของเขาที่จะเกิดใหม่รองรับนะมีสังขารที่ดีฐานะที่ดีนั่นนะ มันจะเป็นอย่างนั้นเนี่ยคราวนี้เขาจึงพยายามไม่โกรธมากไม่โลภไม่หลงมากเขาจึงพยายามทำจิตให้เป็นพระ นั่นเนี่ยพระดังกล่าวก็คือทันสมัยเขาจะเป็นเทวดาผู้หญิงเขาจะเป็นเทพบุตร นั่นนะเขาจะเป็น พระอินทร์อย่างนั้นนะนั่นนะเขาจะไปสู่สมัยตรงน้นไปเป็นต้น เห็นไหมถ้าฟังธรรมะดีๆก็จะเกิดสาระในการรู้ที่มีสาระ อ่านี่แหละนี่ทำไมเขาถึงทำสมาธิสมาธิไปทำที่วัดเหรอ อ่านั่นไงที่วัดก็ไม่ใช่ที่จะทำมาแล้วมันเกิดนะสมาธิทำได้ทุกแห่งทุกคนทำงานอยู่โอ้อย่าไปพูดอย่าไปเจรจากันเรื่องกามให้มากนะความเป็นจริงนั่นนะมันจะหลงอยู่แล้วล่ะ อย่าไปใส่ความเจ้านั้นให้มันหลงมากไปกว่านั้นพยายามทำใจให้สงบบ้าง หนึ่งมาเนี่ยสติจะไม่ไขว้เขจิตก็จะมีสมาธิ ถ้าออกแผนงานมันจะ ทำให้แผนงานนี่ดีมากเลยทีเดียวสำหรับคนที่จะออกแผนในการที่จะพัฒนาบ้านพัฒนาเมืองก็จะดีมากเหมือนกัน นี่แหละมันจะเป็นอย่างนี้ญาติโยมญาติธรรมเราทั้งหลายนั่นแหละ นี่แหละ สมัยดังกล่าวนี่แหละเขาจึงคิดเผื่อให้ไปสู่จุดนั้นได้ทำไมถึงทำสมาธิ เขาจะไปโน่นเขานี่ไปเสวยนะสมัยนั้น นะภรรยาสามีก็ไม่ได้แต่งกันยากหรอกนะเขามีเป็นร้อยโน่นถ้าฝ่ายผู้ชายนั่นให้เข้าใจอย่างนั้นนะถ้าฝ่ายผู้หญิงก็ไม่ได้ไปเข้าครัวที่จะมาให้ฝ่ายผู้ชายได้เสวยหรอกไม่ได้ทำบาปทำกรรมนะครับนี่เมื่อพิจารณาเมื่ออยากเมื่อต้องการบริโภคมันเกิดขึ้นมาเป็นพาเงินพาทองเต็มไปหมดอาหารหวานข้าวมันเป็นทิพย์ นะรับประทานแล้วมีความอร่อยอร่อยอายุยืนมากมายเนี่ยเมื่อกินแล้วคราวนี้เมื่อสวยแล้วพวกเทพทั้งหลายกันสนใจบ้างไหม นี่แหละพระศาสนาจะพัก ให้ไปทันสมัยตรงโน้นความเป็นจริงของมัน แต่ว่ามันเห็นไม่ได้ มันรู้แต่ในตำราเท่านั้น รู้แต่แต่ว่าผู้ที่ไปเห็นเท่านั้นคือพระพุทธเจ้าเนี่ยมาบอกเราท่านพวกเรานี่สนใจพอจะเชื่อบ้างไหมพอมีศรัทธาที่จะทำตามแบบนี้ได้บ้างไหม ถ้าไม่เชื่อถ้าไม่มีศรัทธาแล้วนะมันก็ไม่ได้นะคราวนี้เออตกสมัยไปแล้วคราวนี้เหลือแต่สมัยโลกโลกอยู่อย่างนี้แล้วเราเดินตามที่เขาสร้าง วัฒกรรมต่างๆเท่านั้นเกิดขึ้นมาเท่านั้นเราก็วิ่งตามเท่านั้นเนี่ย นะนั่นนะออกจากนั้นมามันนี่นะมันก็เอาล้างก็เปไปนั่นนะพวกรถพวกเรือพวกบ้านต่างๆนะนั่นนะทันสมัยแล้วพอยี่สิบปีไปก็ตกสมัยแล้วนะทรงบ้านอย่างนี้ก็จะทำขึ้นมาใหม่แล้วเป็นหนี้ใหม่แล้วเริ่มปวดหัวมัวเก้าไปแล้ว เห็นไหม สมัยอันนี้มันเป็นสมัยทุกข์หาทุกข์ให้มันมากๆแล้วถึงจะได้สุขถึงจะได้ประสบความสำเร็จมันเป็นอย่างนั้นเนี่ยเป็นต้น แต่สมัยดังกล่าวตัวนี้นี่ไม่ละข่าวนี้นั่นนะพอทำได้ให้ทานไว้นี่มันรอเราแล้ว ตัวนั้นมันรอเราแล้ว ให้อาหารลดเลิศก็มันก็รออยู่แล้ว นะให้ปัจจัยไว้ข่าวนี้พร้อมที่จะไม่ได้จ้างอะไรเกิดขึ้นมาไปได้ทั้งหมด มาเมืองมนุษย์ก็ได้เทวดาเป็นอย่างนั้นนะข่าวนี้ผมก็เหมือนกันนั่นเนี่ย คิดถึงญาติคิดถึงวงวานเจ้าของก็มาดูได้มาเห็นได้มันจะเป็นอะไรไปเลยไม่ได้ ขี่เครื่องบินเหมา ลำเครื่องบินมานะความเป็นจริงของมันเนี่ย เขาจึงได้ทำเพื่อเขาจะทานให้เป็น อ่าเป็นอินเป็นสวรรค์คราวนี้ทุกชั้นคราวนี้ทำสมาธิเพื่อเป็นพรหมคราวนี้นั่น เห็นไหมล่ะนี่ทำไมถึงพัฒนาจิตคราวนี้ให้เจริญไปกว่าอินกว่าพรหมไปอีกเขาเรียกว่าวิปัสสนาก็ว่าได้คราวนี้มีแต่ความเจริญนะคราวนี้ อ่าให้คิดได้อย่างนั้นคราวนี้พวกอินพวกพรหมก็ยังมีวันสิ้นสุดอ่าจุติเกิดมาเป็นมนุษย์เกิดมาเป็นสัตว์ได้เจริญก็เจริญ ไปจากมนุษย์นี่มากแต่ก็เสื่อมเหมือนมนุษย์ธรรมดาเหมือนกันให้คิดพิจารณาอย่างนั้นทำไมถึงทำวิปัสสนาเป็นบาทเพื่อรองรับความเสื่อมตัวนี้จะไม่มันเสื่อมลงมา เป็นมนุษย์เวียนว่ายตายเกิดไปคราวนี้เขาจะไปเมืองที่ไม่ตายไม่เกิดอีกต่อไปเป็นต้นนี่เห็นไหมนะ มันทันสมัยขนาดไหนมันเป็นวิทยาศาสตร์ขนาดไหนนะ พระพุทธศาสนาคราวนี้ ดังนั้นก็จึงปรามาสไม่ได้ถ้าจะพูดถึงหลักฐานนั่นนะแต่ว่ามันชัดเจนที่เป็นรูปธรรมไม่ได้มันเป็นนามธรรมมันเป็นทางด้านจิตนะมันเป็นในนามคำว่าทำความดีแล้วมันได้ดีทำความชั่วแล้วมันมันได้ชั่ว นะถ้าทำถ้าไม่ทำชั่วทำดีแล้วมันเป็นนิพพานความเป็นจริงของมันนี่ ญาติโยมญาติธรรมเราทั้งหลายนั่นนะเพราะฉะนั้นจึงว่า วันนี้ก็เป็นวันพระ พวกเราทั้งหลายก็หัดมาเป็นพระเจ้า อ่านั่นนะเป็นพระเป็นเจ้าเจ้าแห่งความสงบ เจ้าแห่งทานเราก็ได้เป็นแล้ววันนี้เจ้าแห่งศีลเราก็สมาทานแล้วคราวนี้เจ้าแห่งสมาธิกำลังจะทำอยู่กำลังทำความสงบเมื่อได้ฟังอย่างนี้ละเจ้าแห่งปัญญาก็ให้เป็นได้ทุกคนนั่นนะนี่แหละญาติโยมญาติธรรมเจ้าปัญญาคืออะไรคือความฉลาดพูดอย่างนี้ซะนั่นไงเพราะนั้นก็ขอยุติ คำสอนแต่เพียงเท่านี้คราวนี้นะเอาไปประพฤติเอาไปปฏิบัติ อย่าได้เลิกอย่าได้ราเด้อญาติโยมทั้งใกล้ทั้งไกลทุกท่านทุกคนนั่นนะศีลสมาธิปัญญาก่อให้เกิดความสุขทั้งนั้นนะไม่เป็นพิษเป็นภัยกับผู้คนไหนหรอก